สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ข้าว หอมพวงเบอร์8ครับ หรือว่าจัดมินนะครับ ออก เจอฝนครับ ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ครับ หว่านไปไร่ละ2 ถังครึ่งครับ นี่ครับ อากาศยามเช้าครับหลังฝนตกครับ อากาศมัวอีกแล้วครับ แปลงนี้15-16 ไร่ครับ นี่ครับ นี่หว่านปุ๋ยไปก็ มันก็พอได้ครับหนักอยู่เหมือนกัน นะครับ นี่ครับก็พอได้อยู่ครับ นี่ตามร่มครับเป็นหนอนกวนนิดหน่อยครับ ออกไม่หมดดีเท่าไหร่ครับ <coughs> นี่ครับ เริ่มก้มแล้วครับ เดี๋ยวว่าอากาศเปิดว่าจะมาฉีดไล่รวง สักหน่อยครับ นี่ครับ ตำราไอที่ออกยังไม่หมดก็ ท้องก็เนี่ยครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ ตรงไหนสมบูรณ์ดีๆครับ ก็สูงเอาเรื่องครับ แค่ <coughs> หน้าอกครับแค่หน้าอกแค่คอนะครับ ถ้าสมบูรณ์ดีๆครับ ยังออกไม่หมดเลยครับ นี่ครับ ดูแตกกอครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่กอดีใช้ได้ครับ นี่ครับ วัน ตมไปครับ ยังออกไม่สุดดีครับ แล้วลอกคะนาครับน่าจะโดน ยาหัวคะนาบ้างครับ นี่ครับ ตรงนี้ใต้ร่มไม้ครับ แต่ก็โอเคครับทนอยู่ข้าว โรคพวกหนอนพวกอะไรนี่หนอนก็ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ครับ นี่ครับดูรวงครับ มีใบขาวบ้างครับตามล่ม ฉีดยาไม่ทันครับ ครับดูรวง หอมพวงเบอร์8ครับจัดมินเบอร์8ครับ ทำเบอร์20ไว้ครับนะไว้พึ่งบานได้20วันครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับเดี๋ยวจะ <coughs> อัปเดตให้ ภายหลังครับ ทำเบอร์20ไว้หอมพวงเบอร์20แล้วก็ไก่ทองคำ89ครับ สั่งมาลองทำดูครับ นี่ครับรวง โอเคครับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ